ปล่อยไปธรรมชาติรถ
<laughs> ค่ะ คันนี้ Cab Four หนึ่งจุดเก้า เกรด L ส่งตรงถึงหน้าบ้านลูกค้านะคะ สีบรอนซ์เงินค่ะ สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ฤกษ์งามยามดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ส่งตรงถึงหน้าบ้าน ตอนนี้รอส่งมอบให้ลูกค้ารอเจ้าของรถมาก่อน เตรียมเอกสารนิดนึงฤกษ์งามยามดีนะคะ ตัวนี้ Cab Four ตัวเตี้ยค่ะ อืม ดีไซน์ detail สองพันยี่สิบสี่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi แอล อี ดี ทำหน้าที่เป็นไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหรี่ แล้วก็ super daylight ภายในหลอดเดียวกัน โปรเจคเตอร์ไฟสูงไฟต่ำภายในหลอดเดียวกัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะคะ Two Dimension มีลักษณะของการเล่นเฉดสี สาม เฉดสีด้วยกันค่ะ โลโก้ อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่ ช่องระบายลมดีไซน์ใหม่นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้าตัวนี้ตัวเตี้ยนะคะ Air Curtain มีช่องระบายอากาศนะคะ ด้านข้าง ลดแรงต้านทานนะคะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วยอ่าไฟตัดไฟตัดหมอกรุ่นนี้มีมาให้แล้ว แต่เป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ สวยงามมากเลย ตัวเตี้ยเดิมๆ ออกจากศูนย์ออกจากโรงงาน ล้อแม็กขอบ สิบหก นะคะ ดีไซน์ใหม่ค่ะ สีบรอนซ์เงินติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของเบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้ด้วยค่ะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้าย Triple Armor ดีไซน์ แอล อี ดี สาม เส้นขนาด พอเหมาะพอเจาะดีไซน์ได้อย่างลงตัวสวยงามมากๆเลยค่ะ บั้นท้ายนะคะ ในส่วนของกระโปรงนะคะ กระบะท้ายนะ ในส่วนของฝากระบะท้ายตัวนี้ดีไซน์ใหม่ดูใหญ่และเอิบอิ่มขึ้น กันชนท้ายติดตั้งมาจากโรงงานถือว่าจบหล่อมากๆเลยค่ะ คันนี้รุ่นนี้นะคะสี่ประตูตัวเตี้ย ถือว่าเป็นรุ่นที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งกันเลยทีเดียวค่ะ ภายในดีไซน์เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะคะ ลวดลายใหม่ดีไซน์ สองพันยี่สิบสี่ หน้าจอขนาด แปด นิ้วจะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อได้แบบมีสายแล้วก็ไร้สายได้ด้วย รุ่นนี้จะมีถุงลมนิรภัยมาให้อยู่ สอง คู่หน้านะคะ แอร์ manual สาม จุดที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ แล้วก็น้ำยาแอร์นั่นเอง เกียร์นะคะ หก speed เข้าเกียร์ถอยเอามือดึงวงแหวนขึ้นดันไปด้านหน้า เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงชักสั้น มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยมาให้ด้วยด้านซ้ายมือนะคะ อืม ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของกล้องบันทึกหน้าให้ลูกค้าด้วยค่ะ ขออนุญาตเสียบนิดนึงนะ อ่า ตัวนี้ ส่งตรงถึงหน้าบ้านจบหล่อไปอีกคันหนึ่งค่ะ เดิมๆ ออกจากโรงงาน รับประกัน warranty สามปีหรือหนึ่งแสนกิโลให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ห้องโดยสารกว้างขวางมากๆเลย สังเกตพื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ อ่ามีผ้าคลุมมาให้แม่ยายน้ำนะคะ gift set นะ เบาะตัวนี้สามารถปรับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะคะ เลือกได้เลือกใช้ตามความเหมาะสมดึงลงหรือเอาขึ้นนะคะ ตัวนี้นะคะที่พักแขนเอาลงมาก็จะมีสามารถใส่แก้วน้ำได้ด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับท่านใดที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาเซลล์ปีใหม่ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ทักหรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีหนึ่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขออนุญาตไปส่งมอบกันนะคะ